สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel รายการกินกับโต๊สครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เค เอฟ ซี นะครับผม ใช่พิซซ่าไก่กรอบชีสเยิ้มครับ ชิ้นละ สี่สิบเก้า บาท กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่หายไปนานมากๆ กลับมาอีกแล้วครับพิซซ่า ใช่ครับพิซซ่าไก่กรอบชีสเยิ้มครับ อ่ามีหลายแบบให้เลือกชิ้นเดียว สี่สิบเก้า บาทก็มี นะครับ นี่ก็บอกเหมือนกันหนึ่งชิ้น สี่สิบเก้า บาท อ่าแล้วก็ แกงพิซซ่าชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็คือพิซซ่าสามชิ้นพิซซ่าสามชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ แล้วก็ The Box พิซซ่าครับพิซซ่าสองชิ้นครับ วิงแซบสองชิ้นครับ มันบดหนึ่งที่ครับเฟรนช์ฟรายปกติหนึ่งที่ครับ เป๊ปซี่หนึ่งที่ครับมันบดเป็นปกติเหมือนกันนะไม่ใช่มันบดใหญ่นะมันบดปกตินะ แล้วก็เป๊ปซี่หนึ่งที่ซึ่งสาขาไหนก็ refill แล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้ refill ได้นะครับผม พิซซ่า นะครับอ่ะมา นี่โอ้โหสั่งมาแล้วครับ พิซซ่าสามชิ้น นะ โหเน้นเน้นน่าทานมากๆเอาชิ้นชิ้นไหนดี ชิ้นกลางแล้วกัน นี่ครับขนาดกระทัดรัดเหมาะมือมากๆ อือหือ เน้นเน้น มันจะมีความหวานมัน ใช่ครับ อร่อย ถ้าชอบทานจริงๆบอกได้เลยว่าต้องมาลองให้ได้นะไม่ควรพลาดเด็ดขาด อือหือ จ้า จุ่มกับซอสพริกเหรอลองดู อือหือ ซอสเด็ดดวงมาก นี่กับซอส ชีสนะ พริกนี้มาเพิ่มไปนี่ เพิ่มรสชาตินิดนึง นะครับโอเคถ้าชอบแล้วอย่าลืมมากินกันนะครับ ถึงยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับ โอเคครับ ดื่มน้ำเป๊ปซี่โอ้โหอร่อย โอเคครับสวัสดีครับหมดแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ